Inside my heart, you're nothing at all. You save me, open my eyes, yeah.
ถ้าคุณวางแผนจะหนีฉันจะช่วยคุณเอง หืม มีบางคนแอบฟังอยู่งั้นหรอ เขาอยู่ที่ไหน สลามไปไหนของนายอีกแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะ มีบางอย่างอยู่ตรงนี้งั้นหรอ มีรอยแยกอยู่บนพื้น ฉันประมาทเกินไป ไม่นึกเลยว่าจะอะไรอยู่ข้างใต้นี้ ดูเหมือนว่าจะเข้าใจผิดแล้วล่ะ ใครเขาพูดถึงการหนีกันล่ะ ไม่ต้องระวังตัวขนาดนั้นหรอกนะ ฉันมาที่นี่เพื่อช่วยท่านนักบุญ ดูเหมือนว่าจะเข้าใจผิดกันแล้วล่ะ ไม่ต้องห่วง ผมไม่ได้ตั้งใจจะหนีเลยสักนิด ทางศาสนาจักรส่งคนนี้มาเพื่อจับตาดูฉันงั้นหรอ แต่ทำไมต้องอยู่ในที่แบบนี้ด้วย ฉันเข้าใจว่าคุณอาจจะยังไม่เชื่อฉัน แต่ฉันต้องการความช่วยเหลือให้ท่านนักบุญหนีออกจากห้องแห่งนี้จริงๆ ฉันต้องการให้ท่านนักบุญรู้ถึงความของสถานที่แห่งนี้ หมายความว่ายังไง นักบุญหญิงคือบุคคลอันตราย ให้ชัดเจนกว่านี้ก็คือสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในโลกเบื้องหลังของเธอศาสนาจักร และรวมไปถึงนักบุญหญิงต่างๆกำลังโดนตัวกำลังโดนตัวตนบางอย่างที่มีพลังอำนาจมหาศาลควบคุมอยู่ ตัวตน เขาหมายถึงตัวผู้เล่นงั้นหรอ นอกจากฉันยังมีคนอื่นที่รู้ถึงตัวตนของผู้เล่นด้วยหรอ ฉันสามารถพิสูจน์มันได้ ฉันรู้ถึงความลับที่ศาสนาจักรปิดบังเอาไว้ ถ้าฉันแสดงให้คุณดู คุณจะเชื่อฉันไหม ทำไมคุณต้องบอกเรื่องนี้กับผมด้วยล่ะ เพราะว่าโลกใบนี้อันตราย ไม่มีใครช่วยฉันได้ นอกจากท่านนักบุญ ได้โปรดช่วยฉันหนีออกไปที งั้นก็แปลว่ามีคนที่รู้ถึงตัวตนของผู้เล่นนอกจากฉันด้วยสินะ ถ้าเป็นแบบนั้นลองฟังดูก็ไม่ได้เสียหายอะไร ดูเหมือนว่าเขาจะรู้วิธีหนีออกจากที่นี่ด้วยเช่นกัน เข้าใจแล้วผมจะลงไปข้างล่าง ขอบคุณที่เชื่อฉันนะ คุณสามารถเดินผ่านโรงอาหารเพื่อมายังจุดนี้ได้เลย ไม่ แค่ถอยจากตรงนั้นที่คุณอยู่ก็พอ แต้มสี่และห้าผลรวมเก้าผลสำเร็จ กำลังใช้พิษพิเศษ ค่อยๆละลายมันอย่างเงียบๆจะไม่มีเสียงลอดออกไป ผนัง ทำไมช่วงนี้รู้สึกว่าต้องร่วงลงบ่อยจังแฮะ ฉัน ฉันว่าคงเป็นโชคชะตาล่ะมั้ง เอาไว้หัวเราะทีหลังละกัน คนคนนี้งั้นหรอ แต่ทำไมต้องใส่หน้ากากเหล็กด้วย เธอเป็นผู้หญิงหรอ เธอดูเหมือนกับนักบุญหญิงและนักบวชที่อยู่ในเครื่องแบบเลย คุณคือคนที่คุยกับผมสินะ ดูจากการแต่งกายแล้วดูเหมือนว่าคุณจะอยู่ฝ่ายศาสนาจักรด้วยนี่ ทำไมถึงคิดจะช่วยผม และที่ผมพูดเมื่อกี้คือเรื่องอะไรงั้นหรอ ไม่ต้องห่วง ฉันไม่ได้คิดร่วมมือกับทางศาสนาจักรหรอก ดูจากการแต่งกายแล้วดูเชื่อได้ยากอยู่นะ แต่ช่างเรื่องนั้นไปก่อน อะไรคือความลับของศาสนาจักรงั้นหรอ ถ้าคุณตามฉันมา ฉันจะบอกทุกอย่างให้คุณรู้ คุณอาจจะไม่เชื่อฉันเพียงเพราะคำพูดอย่างเดียว ฉันจะบอกเกี่ยวกับวิธีการหนีให้กับคุณทีหลัง น่าสงสัย แต่ดูไม่เหมือนว่าจะโกหก งั้นมายืนยันกันก่อนจะดีกว่า มาทางนี้ค่ะ มีที่แบบนี้ในชั้นใต้ดินด้วยหรอเนี่ย ที่นี่คือที่ไหนกัน เป็นสถานที่ลับที่ซ่อนไว้โดยศาสนาจักรแห่งเหล่านักบวชซึ่งสมาชิกส่วนใหญ่จะไม่รู้จักสถานที่แห่งนี้ เธอรู้ถึงสถานที่ลับของศาสนาจักรได้ยังไง ถ้าเธอไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ ตัวตนที่แท้จริงของเธอคือใครกันแน่ เรามาถึงแล้ว นี่คือความลับที่ศาสนาจักรปิดซ่อนเอาไว้ นี่คือตัวตนที่แท้จริงของความลับสินะ อย่าแตะต้องมันนะ มันรับรู้ถึงประสงค์ของคุณได้ ประสงค์ มันคือประสงค์ที่ควบคุมท่านนักบุญหญิง ประสงค์ที่ใช้ควบคุมท่านนักบวชหญิงค่ะ เพียงแค่สัมผัสมัน เขาคนนั้นก็รู้สึกถึงได้เลย งั้นก็แก้ปัญหาโดยการทำลายเจ้านี่ไปเลยไม่ได้หรอ มันไม่ง่ายขนาดนั้นค่ะ มันทำจากทองแดงและอะดามันเทียม อะดามันเทียมไม่แปลกใจเลย รู้สึกได้เลยว่าการไหลเวียนของมานาในที่นี้แตกต่างออกไป อะดามันเทียมแร่ในตำนานที่มีชื่อเสียงในด้านการป้องกันเวทมนต์ เอลฟ์ทั้งหลายต่างอยากได้มันจนแทบเป็นบ้าเลย เขากล่าวกันเช่นนั้น แต่ฉันได้ยินว่าอะดามันเทียมทั้งหลายโดนชิงไปและหายไปกับพวกคนแคระแล้ว แล้วทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ตั้งเยอะแยะขนาดนี้ และที่ด้านบนของมันคือ ห้องห้องของนักบุญหญิง นักบุญหญิงไม่เคยออกจากห้องนี้เลย ประสงค์นั้นหมายถึงตัวเสานี้ที่เรียกว่า ทาทารอส ทาทารอสนั้นเป็นนรกที่ไททันถูกจองจำไว้ไม่ใช่หรอ ทำไมถึงตั้งชื่อแบบนั้น นรก มันตรงตามชื่อเลยค่ะ เพราะที่แห่งนี้เต็มไปด้วยมอนสเตอร์ระดับบอสมากมาย เหมือนขุมนรกเลย คุณจะบอกว่าที่นี่เลี้ยงมอนสเตอร์ไว้งั้นหรอ ทำไมกันล่ะ เพื่อที่จะได้รับฮาโล่สำหรับนักบุญหญิงคนใหม่ พวกเขาต้องฆ่ามอนสเตอร์ข้างในสะสมแต้มให้ถึงหนึ่งแสนแต้ม มอนสเตอร์นั้นอยู่ภายใต้การควบคุมของพระของพระประสงค์ พวกมันเลยไม่ต่อต้านค่ะ นักบุญหญิงคนใหม่ไม่ได้มีแค่นักบุญหญิงคนเดียวงั้นหรอ ใช่แล้วค่ะ ประสงค์อาจมีแค่หนึ่งเดียวแต่นักบุญหญิงมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆ ดูเหมือนมีบางอย่างผิดปกติที่นี่ ผู้เล่นสามารถสลับตัวฮีโร่ได้ง่ายๆ และเลี้ยงมอนสเตอร์ไว้ได้ด้วยงั้นหรอ ถ้าพวกเขาไปแทรกแซงโลกใบนี้ เขาถึงขนาดนั้นมันจะนำไปสู่การทำลายล้างเนื่องจากค่าความน่าจะเป็นไปได้หรือเปล่านะ เมื่อตัวผู้เล่นจุติลงมายังโลกแห่งนี้ ค่าความเป็นไปได้ก็จะเพิ่มขึ้นทันที ค่าความเป็นไปได้เกิน แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ท่านนักรบเราไม่มีเวลาเหลืออีกแล้ว จุติการที่ผู้เล่นลงมายังโลกโดยยืมร่างของฮีโร่ ถ้าเป็นแบบนั้นพวกเขาจะจุติลงมาและลบล้างค่าสถานะเป็นไปได้ได้ยังไงนะ แน่นอนฉันดีใจจริงๆที่ได้พบกับท่าน เอ๊ะ หรือว่าหน้าต่างสเตตัสแสดงฉายา ผู้สังหารเทพเจ้า คุณได้รับความสำเร็จที่เป็นไปไม่ได้ ทุกครั้งที่ต้นเหตุแห่งค่าความเป็นไปได้ดับสิ้น ค่าความเป็นไปได้ที่เกิดเกินขีดจำกัดก็จะลดลงไปด้วย ทุกครั้งที่ต้นเหตุแห่งค่าความเป็นไปได้ดับสิ้น ค่าความเป็นไปได้ที่เกินขีดจำกัดก็จะลดลงไปด้วย เจ้านี่มีผลกับพระเจ้าด้วยหรือเปล่านะ พอมานึกดูแล้วการไหลเวียนของมานารอบๆเสานี้แตกต่างออกไป เหมือนกับว่ามันถูกตัดขาด ตัดขาด ใช่ มีอยู่อย่างหนึ่ง พื้นที่ที่ความเป็นไปได้บิดเบี้ยว ในพื้นที่ที่ตัดขาด ดันเจียน งั้นเจ้าเสานี้ทำให้ห้องของนักบุญหญิงกลายเป็นดันเจียนงั้นสินะ มันคือวิธีการลบล้างค่าความเป็นไปได้สินะ ท่านนักบุญเป็นอะไรไปงั้นหรอ อ่า แค่กำลังคิดอะไรอยู่น่ะ แต่คุณแน่ใจได้ยังไงว่าสิ่งที่คุณพูดออกมาคือความจริง จากที่เห็นอยู่ผมไม่สามารถวัดน้ำหนักความเป็นจริงที่คุณพูดได้เลย ใช่ แต่ว่าฉันยังแสดงให้คุณดูไม่หมดเลย โปรดตามฉันมาอีกครั้งค่ะ ดูจากสถานการณ์แล้วคำพูดของเธอน่าจะจริง ฉันแค่ต้องรู้ให้ได้ว่าเธอมีจุดประสงค์อะไรในการช่วยเหลือฉัน ตามหาเจ้านักบุญที่หายไปเร็วเข้า ไม่นะ พวกเขารู้ตัวแล้วหรอ เราเผลอมองข้ามชั้นใต้ดินไปได้ยังไงกัน เราต้องหาให้เจอก่อนที่เขาจะเจอสถานที่แห่งนั้น เร่งมือกันเถอะ พวกศาสนจักรรู้ตัวแล้วว่าผมหายตัวไป อะไรนะ คุณรู้ได้ยังไง ใกล้ๆเสานั้นเป็นดันเจี้ยน ฉันเลยไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ฉันรู้ว่ามันสายไปแล้วแต่ผู้หญิงคนนั้นไม่ได้ยินเสียงผู้เล่นงั้นหรอ มีหลายวิธีอยู่ เพราะงั้นรีบๆเข้าเถอะ เราค้นหาทุกที่แล้ว ตอนนี้เหลือแค่ที่เดียวเท่านั้น หยุดการค้นหาซะ ท่านราชากำลังปลดปล่อยมอนสเตอร์แล้ว อะไรนะ ปล่อยมอนสเตอร์ เราจะเก็บเจ้านั่นไว้ให้นักบุญหญิงไม่ใช่หรอ เดี๋ยวเราก็หาตัวอื่นมาแทน สำหรับนักบุญเอง ในเมื่อสถานที่แห่งนั้นถูกเปิดเผยแล้วเราจะปล่อยเขาไปไม่ได้ เยี่ยมจริงๆ ตัดสินใจกันเร็วจนไม่มีเวลาให้หนีเลย เดี๋ยวหยุดก่อน อะไรคะ เราต้องรีบแล้วไม่ใช่หรอ สถานการณ์เปลี่ยนไปแล้ว มันเป็นไปได้ไหมที่จะปล่อยมอนสเตอร์ออกมาจากหอหอคอยน่ะ ได้ค่ะ และพวกมันก็สามารถใช้เป็นอาวุธได้ด้วย แต่ทำไมงั้นหรอคะ ดูเหมือนว่ามอนสเตอร์ตามประสงค์นั้นจะรู้ตัวและถูกปลดปล่อยออกมาแล้วละ จงดูซะ มอนสเตอร์แห่งทาทารอส ฟึบ สลาม นายช่วยจัดการด้านข้างให้ฉันที ต่ำ มอนสเตอร์แบบนี้ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ฉันจะต้องกำจัดมันให้เร็วที่สุด โอ้ ไม่นะ อึก พลังบ้าอะไรกันเนี่ย บ้าเอ๋ย ฉันพลาดการโจมตีของหอกของฉัน การโจมตีปกติไม่ได้ผลงั้นหรอ เฮือ งั้นก็ เจอพิษไปหน่อยเป็นไง สกิลที่เปลี่ยนรูปร่างเป็นพิษให้เป็นหอก ยะ ตึง ฟึบ โอกาสของฉันมาแล้ว โจมตีอีกรอบ ต่ำ ได้รับ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด แต้ม บอสไซด์ดรอปถูกกำจัด หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด แต้ม โคตรเยอะเลย ถ้าไอ้มอนสเตอร์นั่นไม่ขัดขืน ฉันคงได้หนึ่งแสนแต้มในเวลาไม่กี่อึดใจแน่ เป็นอะไรหรือเปล่า คุณเลือดไหลอยู่นะคะ ไม่เป็นไร ที่สำคัญกว่านั้น จะไม่เป็นอะไรได้ยังไงคะ คุณเลือดออกขนาดนั้น ฉันจะฮิวคุณเอง เกรทฮิล เกรทฮิล อย่างที่คิดไว้เลย ผู้หญิงคนนี้ ขอบคุณที่ฮิวให้นะ เราเดินทางกันต่อเลยดีไหม อะไรกัน หลักฐานยังไม่เพียงพออีกหรอคะ ผมอยากรู้ความลับทั้งหมดของศาสนาจักรน่ะ ไปกันต่อเถอะ เข้าใจแล้ว งั้นตามฉันมาค่ะ เจ้าหน้าที่ทั้งหลายจงรวมตัวกัน ตามพระคำสั่งของพระแม่ศักดิ์สิทธิ์ซะ อะไรนะ ไม่ จู่ๆก็เกิดอะไรขึ้น ใช่ ทำไมต้องให้พวกเรามาที่นี่ในเวลาแบบนี้กัน ทุกคนเงียบ ท่านพระแม่ศักดิ์สิทธิ์จะกล่าวแล้ว ท่านนักบุญได้หายตัวไป อะไรนะ ท่านนักบุญ ท่านนักบุญ หมายถึงคนที่เพิ่งมาถึงนั้นหรอ เรื่องเหลวไหลอะไรกันเนี่ย ท่านนักบุญหายตัวไปงั้นหรอ และในเวลาเดียวกันคำพยากรณ์ก็ได้มาถึงแล้วเช่นกัน ท่านนักบุญที่ก่อนอภินิหารในภูเขาเหล็กนั้น แท้จริงแล้วเขาคือสปายที่ถูกส่งมาโดยพระพระราชาจากดินแดนรกร้างฝั่งเหนือ ไม่น่าเป็นไปได้ เป้าหมายของเขาคือการสังหารข้าและเข้าควบคุมศาสนาจักร ซึ่งเมื่อคำพยากรณ์ได้มาถึงนักบุญตัวปลอมก็ได้หายตัวไปเช่นกัน ปกป้องศาสนาจักรจงไปจับสปายคนนั้นมาให้ได้ ไม่ต้องห่วงท่านพระแม่ศักดิ์สิทธิ์เราจะจัดการให้เอง พวกเราจะจับสปายโดยไม่มีข้อผิดพลาดให้ได้ ท่านพระแม่ศักดิ์สิทธิ์ดูเหมือนว่าจะมีการเข้าใจผิดนะคะ ยุนอาอยู่นิ่งๆซะ แต่ว่าปีแอร์ การเพ่งเล็งพระแม่ศักดิ์สิทธิ์ต้องมีอะไรผิดพลาดอย่างแน่นอน เธอจะบอกว่าคำพยากรณ์นั้นผิดพลาดงั้นหรอ อะไรกัน ไม่ ไม่ใช่นะ ฉันก็ไม่อยากจะเชื่อคำพยากรณ์ของพระแม่ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกัน แต่ว่า นี่เป็นคำพยากรณ์ของพระแม่ศักดิ์สิทธิ์และคำพยากรณ์ไม่มีทางผิดพลาด เรื่องแบบนั้นฉันไม่เคยเกิดขึ้นแน่นอน ปีแอร์ ทุกคนฟังทางนี้หน่วยที่หนึ่งปกป้องพระแม่ศักดิ์สิทธิ์ หน่วยที่สองตามฉันมา หน่วยที่สามและสี่จงล้อมโบสถ์และเฝ้าสังเกตการณ์รอบๆคุกชั้นใต้ดินซะ ไปได้ รับทราบหัวหน้า ใช่ พระแม่ศักดิ์สิทธิ์ไม่มีทางผิดพลาดได้ ฉันต้องไม่สงสัยในตัวท่าน แต่ ความรู้สึกสบายใจนี้มันคืออะไร เรามาถึงแล้ว กลิ่นแรงชะมัดที่นี่มันที่ไหนกัน ตรงนี้ค่ะ ข้างใต้นี้เลย มันจะไปอยู่ข้างใต้นี้ได้ยังไงเนี่ย ความจริงที่ฉันต้องการแสดงให้คุณเห็น เอ๊ะ นี่มัน หา หรือว่าพวกเขาทั้งหมด ใช่ นั่นคือโครงกระดูกของผู้ที่เคยเป็นนักบุญค่ะ พระประสงค์และคำพึงพอใจเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน เมื่อพวกเขาเบื่อเมื่อไหร่ พวกเขาก็จะถูกสับเปลี่ยนไปเป็นอีกร่างภาชนะค่ะ ร่างภาชนะล่าสุดที่เราได้มาคือ หญิง หญิงสาวผมแดงที่แสนน่าหลงใหล งั้นแปลว่าพวกเขาควบคุมนักบุญโดยการควบคุมและเข้ายึดความคิดสินะ เมื่อพวกเขาเบื่อก็จะทิ้งคนเหล่านั้นลงข้างใต้นี่ ใช่ค่ะ และอีกอย่าง หากพวกเขายังมีสติหลงเหลืออยู่ ร่างกายของพวกเขาจะถูกย่อยสลายอย่างรวดเร็ว เพราะงั้นพวกเขาถึงเลือกหญิงสาวที่สภาพไม่สมบูรณ์ และสิ่งมีชีวิตที่เป็นพืชค่ะ เธอก็คือหนึ่งในคนเหล่านั้นงั้นหรอ คุณรู้ตัวแล้วสินะคะ เพราะมีคำบอกใบ้หลายๆอย่าง ทั้งเสื้อผ้ารวมไปถึงเกรทฮิลด้วย แปลว่าเธอเคยถูกใช้ให้เป็นนักบุญหญิงและถูกทิ้งลงข้างใต้นี่ และรอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์สินะ ไม่ ฉันไม่ได้รอดค่ะ มีแต่ความตายเท่านั้นที่ยังคงอยู่ค่ะ รู้สึกเหมือนฉันเคยเห็นแขนนั้นที่ไหนมาก่อนนะ เอ๊ะ อันเดด เดี๋ยวสิ งั้น เธอจะบอกว่าผู้ที่เป็นนักบุญหญิงมาก่อน กลายเป็นอันเดดงั้นหรอ?